ค่ะ ก็เป็นสารจากพระแม่กวนอิมนะคะ ก็อยากจะส่งสารก่อนที่เราจะปิดคลาสหรือว่าอาจจะแยกย้ายกันนะคะ แม่บอกว่าถึงลูกรักทั้งหลาย ผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาและความเมตตาต่อสรรพสัตว์ แม่มาเพื่อกล่าวถึงหนทางแห่งการปลดปล่อยสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ และการรอดพ้นจากภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นต่อมวลมนุษยชาติ โลกที่ลูกอาศัยอยู่นี้กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภัยจากกิเลสในใจมนุษย์ และความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลพวงมาจากกรรมที่สั่งสมมา และเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักร ที่หมุนเวียนไม่รู้จบ แม้ภัยพิบัติจะดูยิ่งใหญ่ ความเมตตาและปัญญาคือแสงสว่างที่จะนำทางลูกให้รอดพ้นไปได้ การปลดปล่อยสรรพสัตว์นั้น ไม่ใช่เป็นเพียงการช่วยเหลือจากภายนอก แต่เป็นการปลดปล่อยใจของพวกเขา และใจของเจ้าเองให้เป็นอิสระจากกิเลส เครื่องผูกมัด จากความทุกข์ทั้งปวง ให้เจ้าหลุดพ้นและรอดพ้นจากภัยพิบัติ ให้เจ้าจงปฏิบัติดังนี้ ฝึกฝนเมตตาจิตอย่างไม่ประมาณ แผ่เมตตาไปยังมนุษย์สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตใดๆ ด้วยจิต เดิมแท้ จะช่วยลดกรรมและสร้างเกราะป้องกันภัยให้แก่ตัวเจ้าเอง นั่งสมาธิ สวดมนต์ภาวนา ทำให้จิตใจสงบ เราจะเห็นแจ้งในความเป็นจริงของโลก เข้าใจกฎแห่งกรรม เมื่อลูกมีปัญหา ลูกจะมองเห็นทางในการแก้ปัญหาและหลุดพ้นจากความทุกข์ ลดละกิเลสและตัณหา ความโลภ ความโกรธ ความหลง นั่นคือต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง หมั่นพิจารณาจิตใจตนเอง ละสิ่งที่ทำให้เกิดกิเลส และช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริง การช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก แบ่งปันสิ่งของหรือความรู้ ล้วนเป็นการสร้างบุญบารมีที่จะช่วยให้ลูกพ้นภัย และเป็นการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ละวางความยึดมั่นถือมั่น ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้ เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับลาภยศสรรเสริญ เมื่อใจลูกปราศจากความยึดมั่น ความทุกข์จะไม่สามารถมาเกาะเกี่ยวได้ ภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นเครื่องเตือนใจให้ลูกๆตื่นขึ้น หันมาสร้างคุณงามความดี ให้เป็นแสงสว่างให้แก่กันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้น จำไว้ว่าแม่จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอในทุกเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง หากลูกตั้งใจปฏิบัติตน ให้เข้าถึงจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ ที่เปี่ยมด้วยเมตตา ลูกก็จะพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง ได้สัมผัสความทุกข์ความสุขที่แท้จริง หลุดพ้นจากความทุกข์ ในวัฏสงสารแห่งทุกข์ทั้งปวง ด้วยความรักและความห่วงใยอย่างเป็นที่สุด จากแม่พระแม่กวนอิม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ คือสารนี้ได้มาติดติดกันเลยนะคะ ตั้งแต่ ช่วงบ่ายสองแล้วนะคะ เข้ามาปุ๊บท่านก็ส่งสารปุ๊บปุ๊บมาเลย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ วันนี้หลายๆเรื่องมัน เชื่อมต่อถึงกัน แล้วภาพก็มานะคะ ภาพมันเห็นพระแม่กวนอิมเนี่ยค่ะ ยืนอยู่เหนือห้วงอวกาศ แล้วท่านทำมือเป็นปางพันมือนะคะ แล้วใช้ทุกมือทุกจิตของท่านนั้น เพื่อที่จะ ทำให้ภัยพิบัติเหล่านั้นปัดเป่าภัยพิบัติเหล่านั้นที่จะไม่ให้เกิดบนโลกใบนี้นะคะ มันเป็นภาพแบบนั้นนะคะ มัน บอกถึง จิตของพระโพธิสัตว์ที่มาช่วยใน ยาม ที่ มนุษย์ ได้รับความทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสนะคะ ท่านก็จะมาทุกพระองค์ทุกท่านเลยนะคะ มาวันนี้มาเยอะมากๆเลยนะคะ